นักศึกษาที่จบจากที่นี่มีคุณภาพและได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ
เพราะนักศึกษาทุกคนจะได้รับวุฒิบัตรช่างซ่อมรถยนต์ระดับหนึ่งจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก่อนจบการศึกษา ทำให้นักศึกษาของเราทุกคนได้มาตรฐานทั้งโตโยต้าและกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ผมรู้สึกว่าเออในการจัดสถานีอะไรต่างๆเนี่ยได้เป็นมาตรฐานได้ดีมาก ผมก็เห็นความเป็นมืออาชีพที่ได้ผลิตบุคลากรออกมาเพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ดี
คุณภาพของเด็กๆที่นี่รู้สึกว่าเด็กๆมีความกระตือรือร้นในการที่จะสอบที่เคยทดสอบมานะครับหลายๆที่ผมว่าที่นี่มีความพร้อมนะครับแล้วน้องมีความกระตือรือร้นมากกว่าของพวกเทคนิคนะครับสาขาอื่นๆนะครับ
สำหรับนักศึกษานะครับที่เข้ามาสู่สถานีงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและกรองนั้นนะครับทักษะการทำงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีก็ต้องฝากนักศึกษาว่าต้องหมั่นฝึก นะครับหมั่นทำแล้วก็ทำอยู่บ่อยๆนะครับจะได้เกิดความชำนาญครับ
นักเรียนโตโยต้ามีความพร้อมแล้วก็มี ฝีมือที่โอเคมากเลยนะครับตอบโจทย์ของศูนย์บริการของโตโยต้านะครับ